เร็วสิ
รู้แล้ว ภาพวิดีโอ <laughs> ตอนนี้เราได้ต่อท่อน้ำ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ พี่แอฟผู้คิดถึงบ้าน
60 กิโลเองห่างจากบ้าน
เราจะได้ลอง
ในวันพรุ่งนี้เชา
ใน้วันพรุ่งนี้วันที่ 4 เดือน 12 ปี 55 ว่าหัวเราะออกหรือไม่ 555 ตะบันน้ำแอคโกออน
พอ พอนิ้วพี่ ลองใส่ดู ไปช่องเนี้ยอ่ะมีเส้นเนี่ย
ไปท้องไหนแมน
ไปนี่
แล้วแต่ ไปเห็นนี่
รอตัวน้ำต่ำนี้
นี่ เราจะตะบันน้ำ ที่ฝาย
ไอ้บ้า
เทศสถิตที่อบต.สร้างไว้ แอด ความสูงตรงนี้6 เมตร
หรือเปล่า
6 เมตรครับ
6 เมตรหรือเปล่า
โอเคจบเพียงเท่านี้
พอโกหกเข้าได้ไง
พรุ่งนี้
เส้นนิดหน่อยจะ6 เมตรได้ไง
ค่อยเจอกันใหม่วันที่ 4